ช้างเรื่องเยอะ วันนี้เราจะมาทำอะไรกันดี ที่เราหาอะไรทำไม่ใช่เพราะไม่มีอะไรทำมันก็มีอะไรทำแต่ก็อยากจะหาอะไรทำเรื่องของเรื่องก็คือว่าในแต่ละวันเนี่ยลุงช้างใหญ่ก็ส่องเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นในโทรศัพท์เฉลี่ยวันหนึ่งก็หลายชั่วโมงเหมือนกัน คราวนี้ก็เลยมาหาข้อมูลว่าคนไทยเราเนี่ยใช้เวลาอยู่หน้าจอโทรศัพท์มือถือโดยเฉลี่ยวันละกี่ชั่วโมง สรุปออกมาก็น่าตกใจนะวันหนึ่งคนไทยใช้เวลาอยู่หน้าจอโทรศัพท์ 9 ชั่วโมง 6 นาทีก็ถือว่าเยอะมาก ซึ่งเราใช้สายตามากขนาดนี้ก็จะทำให้ในอนาคตดวงตาของเราอาจจะพร่ามัว หรือมีเหตุอื่นๆเกิดได้ ฉะนั้นลุงช้างใหญ่วันนี้ก็เลยคิดว่าน่าจะพักสายตามาหากิจกรรมที่สร้างสมาธิให้กับตัวเอง ก็เลยเอารองเท้าเก่าที่เคยเพ้นมาแล้วเนี่ยมาปักตัวหนังสือ เรียกได้ว่าเป็นงาน DIY นั่นเองนะครับ ถามว่าฝีมือในการปักเป็นยังไง <laughs> ต่ำสุดทีเดียว แต่ก็อยากจะทำเพราะว่าทำไปแล้วก็ได้สมาธิแล้วก็ละสายตาออกจากโทรศัพท์มือถือ แถมยังสร้างสมาธิให้เราอีกด้วย เพื่อนๆล่ะครับ ถ้าเกิดไม่ดูโทรศัพท์มือถือใช้เวลาว่างทำอะไรกันบ้าง บอกกันนิดนึงนะ ส่วนคราวหน้าจะมีเรื่องอะไรมาเยอะกันอีกติดตามกันนะครับ ครั้งนี้สวัสดี